สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 11 นะครับเดือนเมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความ บันเทิงนะครับ เพื่อความบันเทิงนะ <laughs> เสียงลายดังอาจารย์จะหันไปมองอ่าน <laughs> อดอ่านไม่ได้ว่าใครส่งมาประมาณนี้นะครับอ่ะมาชมกันเลยนี่เคอีบ่าย901เน้นที่9นะครับรอง0นะครับ9229 9339 9449 9559 9669ส่วน0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0ส่วนรองคือ1นะครับ1นะครับ เน้นขอเน้นที่9นะเลขสูงอยู่นะ9รอง0ก็เลขต่ำอยู่นะครับ รูดนะครับวิ่งก็ได้นะครับวิ่งก็ได้รูดก็ดีนะครับป้องกันไว้นะครับ ประมาณนี้หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายวันนี้วันอังคารสีชมพูเอาสีชมพูสักหน่อยเอา ลอง1นะครับเน้นที่9กับ0นะครับวิ่งรูดเลยก็ได้9ตรงนี้นะครับ92 29 93 29 94 49 96 69นะครับ9559 02 23 0 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6ครับ ส่วนตัวเน้นทางข้างหน้านะครับเน้นทางข้างหน้านะ ประมาณนี้นะครับส่วนทางท้ายนี่ขอเป็นตัวรองแล้วกันนะครับ92 93 94 02 03 04 12 13 14เหล่าๆนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาหายไปไหนอีกแล้ว มันหายไปไหนอ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อนึกว่าหายไปอีกทุกทีเลย ครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้เด้งๆอีกนะครับมาบนมาล่างเลยนะครับสาธุสาธุ เดี๋ยวขอแถมคาถาหน่อยนะ <laughs> วิรัตโยวิระคนอย่างวิระหิงสาวิระสสีวิระสสาวิระอิติโยพุทธศามานิมามะพุทธศาสตะโหมเพียงเพียงมา เรื่องบนล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสวัสดีครับ